เอาแล้วนะเราเป็นนักบัญชีเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องโครงสร้างการก่อสร้างการออกแบบหลักฟิสิกส์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้เรียนกันนะ วันนี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของการคุมงบนั่นเองเราเป็นนักบัญชีเราต้องคุมงบ ดูที่ว่าสะพานที่ผมคุมงบอ่ะมันจะแบบไปรอดหรือเปล่า เอาแหละยินดีจริงๆเลยที่มีคนมาช่วยสร้างสะพาน ครั้งแรกเราต้อง อ่า ฮะ โอ้ย สบาย 1,200อันนี้ budget unlimited เราจะสร้างไงก็ได้นะอันนี้แต่ว่ามันมีให้สร้างแค่นี้ว่ะ กด space bar เพื่อ start simulator สบาย ไม่ได้เรียนวิศวะโยธาสถาปงสถาปัตย์ผมก็ทำได้ว่ะ เนี่ยอันต่อไป ง่าย ง่ายง่าย ดูดิ เฮ้ยเฮีย หักได้ไง เดี๋ยวอ๋อมันมีไม้ด้วยว่ะอ๋อสร้างเสาไม้ เฮ้ยทำไงวะ สร้างเสาไม้เพื่อค้ำจุน ตอนนี้ budget มัน unlimit อยู่ เรายังไม่ได้ออกโรง นักบัญชีไม่ออกโรงตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน มาแล้วมาแล้ว budget 3,200อันนี้แหละนักบัญชีจะต้องออกโรงแล้วเราต้องคุมงบให้ดีนะไม่ให้มันเกินเลย ตอนนี้ใช้ไปแค่ 1,200อ๋อนี่ การวางรากฐานแบบนี้ จะทำให้ มันแข็งแรงเหรอ เชี่ย วันนี้งบเลยว่ะเหลือด้วย เหลือเอาไปเลี้ยงโอ้โหหัก shift click อ๋อ shift click มันดึงขึ้นมาได้ แจ๋วเพราะเมื่อกี้มันเกินงบเราต้องประหยัดโดยการทำแบบนี้มันก็จะใช้ไม้น้อยลง เชี่ยเจ๋งว่ะ ง่ายอ่ะ ง่ายว่ะ คนที่ไม่ได้เรียนฟิสิกส์อย่างผมก็พอจะสร้างสะพานได้เหมือนกันเนี่ย โอ้โห คือ สะพานบ้าอะไรวะเนี่ย ฮะ บ้าปะเนี่ย เดี๋ยว ที่นี่เขาทำกันอย่างนี้เหรอลุง บ้านกูไม่ได้ทำงี้แน่ทำสะพานอย่างนี้ โดนด่าพ่อแน่เอาเฮียแล้วหล่นไปแล้วลุง ลุงจมน้ำไปแล้ว เฮีย หมดโทษว่ะลุง มันต้องขึงอีกป่ะ มันขึงอีกป่ะ เนี่ยแหละบอกอะไรกด Z undo อ๋อ มันต้องขึงอย่างนี้ไงแบบดึงเป็นแรงดึง ไปเลยลุง ความฝันลุงไม่จริงคนไทยบินได้ ว้าว ด่านแรก budget 7,000 material เป็น wood โอเคฮะตอนนี้มีงบละ material เป็นไม้เฮียกูสร้างสะพานไม้แม่งเลย ประหยัด ไม่ได้ว่ะ สะพานไม้แม่งสร้างไม่ได้ว่ะทุกคน อย่างแรกต้องมีถนนก่อน มีถนนหนทางให้เดินทางไป งบน้อยไม่มาก เดี๋ยวก่อน หลักการรับน้ำหนักแบบ ด้วยกฎฟิสิกส์ ด้วยสะพานแบบนี้ ทุกอย่างจะเทน้ำหนักมา ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะรับ รับ รับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ กูว่าแล้วทำไมกูตกฟิสิกส์ นี่ ประหยัดด้วย 6,200 ใช้ได้จริงด้วย budget นี่ใช้น้อยมาก ความสมส่วนมันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง อุ้ย ดูดีว่ะ ดูดีอ่ะ 5,000 บาท งบน้อยไปนะจาน อ่ะ สร้างเสาค้ำมาตรงกลางก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อุ้ย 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 ไปไปมาดูดีนะเนี่ย แล้วก็ปุ๊บ ทำมุมอย่างนี้ ปุ๊บ ทำมุมลงมา 45 องศา ขึ้นไปอีก 45 องศา หักอยู่ดี เพลงมันชิลนะ แต่เกมมันไม่ชิลเลยว่ะ หุ้ย ไม่ลมแล้ว โอ้ 5,800 ดูผมคุมงบการก่อสร้างได้ดีขนาดไหน คุณไม่ต้องจ้างนะครับ วิศวกร จ้างเด็กบัญชีไปสร้างสะพาน แล้วคุณจะได้สะพานแบบนี้ ถ้าคุณรักเงินในกระเป๋าเรียกผม แต่ถ้ารักชีวิตคุณเรียกคนอื่นครับ ผมเริ่มรู้แล้ว รู้หลักแล้ว นี่เราตั้งเสาขึ้นมาอย่างนี้ก่อน ให้มันตรงกัน อ๋อ อ๋อเนาะอ๋อเนาะ ใช้งบ เอาเฮียแล้ว รักเงินในกระเป๋าเลือกผม รักชีวิตเลือกคนอื่นครับ มันหักตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้มันไม่แข็งแรงเว้ย เรายังมีงบเหลืออยู่ เราจะมาเสริมสร้างความแข็งแรงตรงนี้กัน นี่ไง เราลืมแง่งนี้ไปไง เป็นแง่งที่สำคัญ มาดูผลงานกัน ก็ไม่เท่าไหร่อะเนาะ การสร้างสะพานอะ ตอนนี้มาอยู่กันอันดับที่ 800,000 แล้ว เริ่มเป็น top tier ของโลกแล้ว เชื่อวะ มันต่างระดับกันวะ เดี๋ยวลอง คือไอ้รถคันนี้มันจะแรงพอจะขึ้นไปได้ไหมประเด็นเนี่ย ผมเริ่มอ่านโครงสร้างมันออกแล้วนี่ไง เชี่ยมันเกินงบว่ะ เกินงบ30 บาทว่ะในฐานะเด็กบัญชีเรายอมไม่ได้ว่ะ ต้องขายสักอันหนึ่งเนี่ย โอ้ยเหี้ยขายถนน ได้เหรอวะไหวปะวะ ไม่ไหววะ เชี่ยขายถนนอันนี้แล้วกัน อันนี้ก็ปะ เหินไปเลย ไม่ได้วะเชี่ยไม่อยากประหยัดเงินอะ อยากประหยัดเงินอะทำไงดีอะ นี่ไงเหินฟ้า โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะประมาณเนี้ยได้อยู่แหละ แจ๋วเลยแจ๋วเลยบาย โอ้โห แม่งยากขึ้นบอกว่าวะเนี่ย ทำถนนหนทางก่อน ทางโคตรชันอะ จะขึ้นไปไหวเหรอวะ ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ดูอันนี้ very good บายชิวๆ แจ๋วนี่ แจ๋วนี่ แม่งเกินงบว่ะแล้วมันอยู่ในช่วงตัดงบละ โอเคตรงนี้ตัดได้ อันนี้ตัดได้ตัดไป โอเค โอเคตัดนิดเดียวเอง โอ้ง ว่าแล้ว อันเนี้ยตัดเนี้ย ไม่ได้ว่ะมันคือสำคัญเลยอะ นี่ไง ตัดงบจนสำเร็จจนได้ โอ้ยแต่ตอนนี้สะพานแม่งรับน้ำหนักเยอะมากเลยว่ะถ้ารถมันหนักกว่านี้คือแบบพังแน่นอนอะ เฮ้ย แม่งพังจริงด้วยไง แสดงว่าตรงเนี้ย รับน้ำหนักไม่ได้เราก็จะเสริมไม้เข้าไปนิดนึง เอาแหละคราวนี้แหละ ยังรับไม่ไหวอยู่ดีว่ะ อาจจะต้องเพิ่มโครงสร้างตรงนี้ เอาเราจะมาเสริมความแข็งแรงของเดิมแล้วกัน รอบนี้แหละ ของจริง ไปได้ว่ะเชี่ย ไปต่อดิ โอ้ย ไลท์ฟูนี่ไง โอ้โหอันนี้มันจำกัดถนนมาให้เราแค่5อันว่ะ นี่ไง เหินฟ้าดิรออะไรอ่ะ เหินฟ้าดิรออะไรอ่ะ ตั้งตรงมาก่อน เป็นตัว Y ตัว Y สามารถรับน้ำหนักได้เยอะ ไม่รู้จริงไหมมั่ว เติมความแรงหน่อยมันต้องบูสต์ต้องบูสต์ โป๊ะว่าแล้วหักเลยไง ยากเว้ยไอ้เหี้ยสร้างสะพานเนี่ย กูเพิ่งรู้ว่าคนที่เขาทำสะพานเขาเก่งกันมากอ่ะ ก็วันนี้แหละ ขนาดนี้แม่งยากไปว่ะ ไม่ไหวว่ะ